ทุกคนตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่สุขุมวิท 79 หรือว่าใกล้ๆ BTS อ่อนนุชนะคะ เราจะพามาร้านอาหารร้านหนึ่งที่มีชื่อว่า U Street นะคะเขาเรียกว่าเป็น Food Center เป็นศูนย์รวมของอาหารที่ครบวงจรมากๆ มีทุกอย่างมีทุกเมนูแล้วราคานี่คือดีมากๆ ดีต่อใจมากๆ ราคาเริ่มต้นคือถูกมาก
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวนันทพรพันเพชร เป็นผู้จัดการร้านของ U Street จ้ะทางร้านอยากให้มีเมนูอาหารที่ทานง่ายๆ ราคาไม่แพง ใช้วัตถุดิบที่สดสะอาด แล้วก็มีเมนูหลากหลายที่ลูกค้าทุกคนสามารถมาทานได้ทุกวันค่ะ อยู่ที่ 45 บาทค่ะ ใช่ค่ะ มีเครื่องดื่มด้วย มีกาแฟ มีน้ำสมุนไพร อิ่มครบจบที่เดียวเลยค่ะ เมนูเด่นๆที่มาที่นี่ต้องสั่งจะเป็นเมนูก๋วยเตี๋ยวต้มยำหมูเด้ง หมูกรอบชาชู กระเพราปู แล้วก็ข้าวผัดปูค่ะ อย่างตัวข้าวมันไก่จะเด็ดที่น้ำจิ้มเลยค่ะ เป็นสูตรลับของทางร้านเลยค่ะ จะเป็นหมูกรอบชาชูค่ะ ซึ่งใช้เวลาในการทำก่อนจะออกขายให้ลูกค้าประมาณ 3 วันค่ะ วันที่ 4 ถึงขายได้ ตัวนี้เวลามาทอดขายให้ลูกค้า 1 ชั่วโมง เราถึงจะมาหั่นขายลูกค้าได้ จะมีความกรอบข้างนอกและนุ่มข้างในค่ะ ตัวนี้จะเป็นกะเพราปู ข้าวผัดปู ซึ่งเราใช้เนื้อปูสดแท้จากจังหวัดสุราษฎร์แล้วก็ชุมพรค่ะ ตัวนี้เป็นต้มยำหมูเด้งที่เราคิดสูตรขึ้นมาเองตัวหมูเด้งค่ะ ลูกค้ามาแล้วต้องสั่งทุกโต๊ะค่ะ
นี่ได้มาแล้วค่ะอยู่ข้างหน้าแนนนี่นี่คือเมนูที่คัดสรรมาให้แล้วว่าเด็ดมากๆของที่ U Street เลยนะคะ จริงๆเขามีเมนูเยอะแยะมากมายกว่านี้นะ แต่ว่าเราคัดมาให้แบบเด่นๆเลย ก็จะมีนี่จ้ะเริ่มจากเขาบอกว่าข้าวมันไก่ที่เนี่ยน้ำจิ้มเด็ดมาก เป็นสูตรเฉพาะพี่พรเขาบอกว่าอันนี้บอกไม่ได้นะ แต่ว่าคือการันตีความเด็ด น้ำจิ้มเขาเด็ดจริง ออกหวานๆเผ็ดหน่อย แต่กลิ่นขิงอ่ะไม่แรงมากมันเด็ดที่น้ำจิ้มเหมือนที่พี่เขาบอกจริงๆไปต่อกันเลยกะเพราปู เด็ดยังไง ปูเขาชิ้นใหญ่มากจ้า เขาบอกว่าปูอันเนี้ยรับมาจากชุมพรเท่านั้นนะจ๊ะ เป็นวัตถุดิบที่คัดสรรมาแล้วว่าดี ก็เนื้อเขาก็จะชิ้นใหญ่ ๆ แบบนี้เลย ผัดกับกะเพราเผ็ดๆร้อนๆ อีกเมนูนึงก็ดีนะข้าวผัดปู แต่วันนี้เราอยากกินเผ็ดๆเราก็เลยสั่งกะเพราปูมาจ้ะ เนื้อปูหวานหวานมากเอามาผัดกะเพราอ่ะ อร่อยเลย จะสั่งเป็นไข่ดาวไข่เจียวเสริมมาก็ได้นะ เหมือนได้บอกว่าที่เนี่ยเขาครบวงจรมากๆ ไม่ได้มีแค่เมนูข้าวหรือว่าตามสั่งอย่างเดียวนะ ใครที่อยากทานก๋วยเตี๋ยวก็ยังมี ที่นี่เขาเด็ดเรื่องหมูเด้ง เห็นหมูเขาหรือยังคะ ชิ้นใหญ่มาก อีกนิดนึงจะชิ้นเท่ากระบวยแล้วนะ ถ้าอยากฟินหนักก็กัดเลย แต่ถ้าไม่ไหวก็ให้ตัดก่อน บะหมี่ต้มยำหมูเด้ง ต้มยำเขาดีนะ ไม่เผ็ดไป ไม่เปรี้ยวไป บะหมี่ ตามด้วยหมูเด้งจ้า หมูนุ่มอ่ะ ดีจัง มาต่อที่ไฮไลท์อันสุดท้าย อันนี้ถือว่าเป็นไฮไลท์ของที่นี่เลยนะ หมูกรอบชาชู อันนี้เราสั่งมาเป็นเหมือนกับข้าวเนาะ ก็จะได้กินแบบจุใจไปเลย เขาจะเสิร์ฟคู่กับน้ำจิ้ม 3 อย่างนะคะ ให้เลือกทานกันเลย ส่วนตัวนี่คือแบบชอบซีอิ๊วเนี่ยซีอิ๊วหวาน อันนี้ว่ามันเข้ากัน ก็คือหมูกรอบชาชูอะถือว่าเป็นไฮไลท์ของที่นี่เลยนะ กรอบนอกนุ่มใน ชิ้นใหญ่ได้ใจมาก กินคู่กับน้ำจิ้มอะไรก็เลือกเอาตามใจชอบเลยจ้ะ สมกับสโลแกนที่เขาบอกว่ามาครบจบที่เดียวจริงๆค่ะ ได้กินหลากหลายเมนู นอกจากนั้นยังมีเมนูอื่นอีกเยอะแยะก็คือมาเลือกกันได้เลยนะทุกคนชอบแบบไหนก็มาสั่งได้ค่ะ มีทุกอย่างที่ต้องการอ๋อไม่ได้มีแค่อาหารนี่ปิดท้ายด้วยเครื่องดื่ม บอกแล้วว่าที่นี่ครบวงจรมากมาค่ะ ที่ U Street
ร้านอยู่ซอยสุขุมวิท 79 เข้าซอยมา 50 เมตร อยู่ซ้ายมือ สังเกตป้ายด้านบนจะเป็นต้มยำหมูเด้ง เปิด 10 โมงครึ่ง ปิด 4 ทุ่มค่ะ ไม่มีวันหยุด ถ้ามีวันหยุดจะขึ้นป้ายหน้าร้านให้ อ๋อ ใกล้กับ BTS อ่อนนุชด้วยค่ะ สะดวกมาง่ายค่ะ นั่งรถไฟฟ้ามาลงแล้วก็เดินมาแป๊บเดียวก็ถึง เปรี้ยวปากรีวิว